ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดเฮ็ดกะละมังเบี้ยวนี่
สวัสดีผู้ที่ รักและสนใจในการเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้ผมสิพาเบิ่ง หมูป่านะครับ สำหรับผู้ที่สิเฮ็ดเล้าหมูป่านะครับ สงสัยว่าควรสิก่อ ก่อคอกครับ สูงสูงขึ้นมาจากก้อนดีนะครับ ในสวนผมสูงขึ้นมาหาก้อนนะครับ หาก้อนจากพื้นดินนะครับ บ่ได้เทคานนะครับ ก็ ถ้าไผสิเฮ็ดแนะนำให้ก่อเป็นประมาณหกก้อนนะครับเพราะว่ามื้อเช้าหมูหลุดนะครับ หาก้อนนะครับหมูหลุด อ่าโตประมาณขนาดนี้นะครับหลุดนี่ นี่ครับข้างหลังเลยครับกำลังดื้อนะครับหลุดนะครับบ่อยู่นะครับสำหรับ หาก้อนหกก้อนนะครับถ้าว่าผู้ใดมีต้นทุนอย่างนี้ก็ควรสิเทคานหมู่นี้นะครับเพราะว่า หมูมันสิมุดลงไปข้างล่างได้นะครับ แต่ว่าของผมก็เอาดินโอบรอบๆให้สูงขึ้นนะครับให้เบิ่งให้อาหารกันนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นผักต้มนะครับ ผักต้มนะครับ
แต่มันมันสิเหี่ยเด้
นะฮะก็ต้มให้กินนะครับเมื่อก่อนก็ให้เป็น ผักสดนะครับแต่ว่ามันเปลืองหลายนะครับ ก็เลยต้มนะครับเพราะว่าให้เขาได้กินน้ำได้กินนั่งน้ำพวกการพวกยังเขาก็กินน้ำนะครับ เพราะว่าตอนแรกมัน มันบ่กินการนะครับ อาหารต้มนี่คนกินได้กันนะครับไอ้ซิมซิมให้คนเบิ่งนะ ให้พี่น้องเราเบิ่งนะ ซิมเบิ่ง <laughs> กันผมอยู่ผู้เดียวกันเพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่เพิ่นสิซิมนะครับเพิ่นมากินนะ นี่ก็บ่พอห้ามจักเทื่อนะครับเพราะว่าล่ำราคาแพงนะครับช่วงนี้ก็เลยให้กินต้มผักไปซะก่อน ฮะบ่ได้เร่งหยังมากมายนะครับก็ตาม บอกง่ายๆตามยถากรรมนะครับตัวนั้นเป็นปี๊บต้มนะครับตัวนั้นข้างหน้านี่ก็ อ่าเป็นเศษอ่าผักจากสวนจากอ่า จากตลาดนะครับเศษผักจากตลาดกันได้มา แล้วต่อไปก็สิปลูกผักเองอยู่หรอกครับ ถ้าเราจะปลูกเป็นผักบุ้งนะครับ อ่าใส่ปุ๋ยหยังเจียวมาให้ต้มมาให้มันกินนะครับ เพราะว่าอยู่ตลาดก็ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับ ผักก็บ่ค่อยหลายนะครับคนซื้อของบ่หลาย นะครับ ก็ บอกให้ พี่น้องได้ทราบนะครับว่าหาก้อนนี่บ่อยู่นะครับ จะได้ก็ ใส่หกก้อนขึ้นไปนะครับถ้ามีทุนในก็เทคานนะครับ มือจักปิบหัวหน้า
สองสอง
มือสองปิบนะครับ
โอ้ยสี่
สี่เห็นว่าเสาสองแรงสอง
สองสองแรงสอง
สี่ปิบนะครับมือหนึ่ง หมูเจ็ดโตนะครับหมูหน่อยห้าโตตัวใหญ่สองโตนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่มันทองกันนะครับไปเบิ่งกัน แต่คันโตใหญ่แล้วมันก็ หาก่อนก็อยู่ได้นะครับเพราะมัน มันบ่บ่ปีนแห้งปานใดแต่ก็ปีนอยู่แล้วครับ มันจะไปท้องแล้วนะครับตัวนี้
ข้อบานเลย
เกือบตายวันเสาร์นี่ วันเสาร์หมู
ดื้อหลาย
ออก อ่าวันเสาร์ตัวนี้นะออกนะครับตัวนี้ออก เอาเสือกของมาใส่ขึ้น มันอยากดื้อนิดนึงนะครับหมูป่าตัวนี้
แหมน้อยๆนี่ก็ค่อยดอก
นี่ก็ ตัวนี้ก็ยาวประมาณตัวนี้ประมาณ ความความกว้างของตัวนี้ประมาณจัก อ่า สี่เมตรนะครับประมาณสี่เมตรคูณสองจุดห้านะครับ หมูป่าเจ็ดตัวอยู่ได้นะครับ อ่าสำหรับคอกเราแม่มันก็ประมาณ อ่าสองจุดห้าคูณสองจุดห้าเอ้ย สามจุดห้าประมาณสามเมตรสองสองสองเมตรครึ่งนะครับ อ่าขออภัยครับสองเมตรครึ่งนะครับ อยู่ได้นะครับ มันก็บ่ได้ใส่พื้นที่หยังมากมายหรอกครับมันก็ ไปลังลังลังหม่องเขาก็เลี้ยงใส่พื้นที่แคบกว่านี้นะครับ เมตรกว่าๆนะครับก็มีนะครับความกว้างก็ห้าสิบเซนก็ยังมีเลยนะครับ พอแต่ให้มันกลับตัวได้นะครับแต่ของเราก็ บ่ให้มัน แออัดหลายนะครับก็ มันจั่งสิบ่ได้เครียดนะครับ ครับเลี้ยงในป่านะครับ ผมจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับผม